สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไม่เห็นหน้าพี่จีน่านะครับวันนี้เห็นหน้าตีแทนจากช่องตีมูจินะครับติดตามไปตรงนี้ <laughs> วันนี้ก็คือมาพาพี่จีน่านะครับมาถ่ายภาพวันเกิดที่สตูดิโอนะครับอ่ะลองพี่ถามซิว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ยังไม่เริ่มเลยจะเป็นยังไง
อ่ะเหรออ่ะอ่ะ
คือมาถ่ายรูปแต่ว่าสภาพหน้าในกล้องคือดำมากเลยนะ
เออเดี๋ยวมันก็สว่าง
โอเค ก็คือเป็นถ่ายรูปวันเกิดของเรานะคะ
อ่าแต่ว่าจะถ่ายธรรมดาไม่ได้
แต่ว่าเรา ไม่ได้ไม่ได้ใช่ชีวิตติดคอนเทนต์เราจะต้องมาถ่ายในสตูดิโอที่เห็นวิวอลังการงานสร้างของเซี่ยงไฮ้ที่อุ้ยพูดไปแล้วนี่
ต้องถ่ายในสตูดิโอ อ่าฮะ ใช่
อุ้ย
เฮ้ยพูดไปแล้วเขารู้มาละรู้มาละ
เออใช่รู้หมดแล้วว่ามันยิ่งใหญ่ ราคาก็ ไม่แพงเอ้ยพูดผิด
ราคาไม่ถูกเลยนะครับจากที่ดูราคา
ราคาไม่ถูก เออ ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ว่าคือฉันดูฉันศึกษามาหลายร้านแล้วฉันรู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ถ้าถ่ายออกมาแล้วคือฉันจะต้องปัง
ใช่
พูดแค่นี้เลย
เออ จริงบอกว่าร้านเนี้ยคุ้มค่ากับการถ่ายมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าไหมให้ดูบรรยากาศว่าแบบเขาแบบสตูดิโอที่จีนเนี่ยเขาทำงานกันยังไงบ้างแล้วก็แบบมันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วก็ร้านนี้เน็ตไอดอลมาถ่ายเยอะมาก
อ่าดูว่าเน็ตไอดอลไทยจะมาถ่ายรอดที่จีนหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ร้านเออเป็นแบบนี้อยากลอง
แล้วสิมันอยู่ที่เราดิว
เออเออใช่
ถ้าความสัมพันธ์ดีอ่ะดิวได้หมด
ใช่ ชอบ
อันไหนขอดูขอถามความรู้สึกของพี่จีน่าหน่อยสิไหน
รู้สึกว่าตัวเองสวยนี่ขนาดไม่ทำผมนะเนี่ยยังสวยขนาดนี้เลย
อ่ะไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยเขาดูไม่รู้เลยเนี่ย
สวยอยู่แล้ว
เออแล้วไม่รู้ว่าไปแต่งหน้ามา
ใช่ไม่รู้ว่าแต่งหน้าขนตาตื่นมาปุ๊บงอกแบบนี้เลย
ไหนขอดูหน่อย อ่า
งอกแบบนี้เลยตื่นมาปุ๊บ
<laughs> ไปรู้สึกว่าช่างแต่งหน้าจีนแต่งหน้าเป็นไงบ้างอะ
ก็แต่งหน้าดีแต่งหน้านิ่มมาก นั่งชื่นชมตัวเองในความสวยนี้ <laughs> จะเก็บบันทึกไว้เยอะๆว่าครั้งหนึ่งตลอดแบบ1 ปีที่ผ่านมาคือไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะจนแบบมาครั้งนี้แล้วแบบ จะรู้ออกไปค่ะน้องตีอย่ามาขัดจังหวะความสวยพี่ แล้วตอนนี้คือกล้องไปโฟกัสที่ตีนะไม่ได้โฟกัสพี่เออ
อ่า เขากล้องมันยังรู้ไงกล้องมันยังรู้ว่าใครสำคัญ
ใช่ไหม กล้องมันรู้
อ่า
<laughs> อ้าวแล้วเขาไม่ได้พายเป็นแบบศัตรูให้เหรอ
ก็เอาดองไง
เอารูปนี้ไม่ได้ถ่ายในห้องเหรอ
来这边，
ไหน
这个上面。
เอาดองนะตีเห็นเมื่อกี้
จริงเหรอ这个是拍室外的吗
เฮ้ย
室内，等下我先给你下面也拍一些，
อ๋อ อ๋อ
他们下面有人在用。
อ๋อ
อ๋อคือเขาอยู่เขาใช้อยู่
โอ้ยเขาถ่ายให้พี่ด้วยอ่ะ ชิบหายเอาวางไว้นี่ก่อนได้ปะ
ชิบหายแล้ว
มือไม่พอ ปีนไป
过来，我看看啊。停停停停停！
เขาว่าเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยเห็นไหมเขาเห็นวิวดี
แดดมันได้ไง
我先看一下啊，再过来一点。好，停停，OK 啊，靠人啊，看看。然后看一下，放好来，3、2、1，好，对，好，这边停，靠这啊，可以啊，放这边的，可以好，这边的闭眼睛一下，好，放这，OK 好，停靠这里面了，3、2、1，好，放这边的，OK 好，开，谢谢。哎呀，好，你的把这边的，把这边的，把头发坐在这个地方，坐底下的这个。啊，屁股坐往这边挪一点，这边来不？在我这边呢，这里笑一下，3、2、1，OK，好，往这边来看一下。好，美的美的，3、2、1，往这边的，好，看看别的。对，好，往这边的，这好看一下这，脚尖踮起来，手骨耸一点。哎，好，可以别的，保持保持，再来这边背挺这边的，靠这边的，低点头。对，停可以，好，别的，3、2、1，好，看看，3、2、1，往这边的看一下。OK，就可以看出去的。对，头顶往这边倒，哎，那好，停边到这，好，3、2、1，好，好，停边到3、2、1，好，看，好，不要，不要了，不要了，
不要啊！我也是吐。
不要了。
我可以坐在这里然后拍照。
可以坐在那个边边上。
กลับบ้านแล้วได้ป่ะแค่นี้จบ
<laughs>
这个
对对对，好，坐稳了啊。OK，好，接着别动，好，屁股手都撑在后面就行，手都往后撑。对，好，这样可以别动，保持保持别动，好，漂亮啊！3、2、1，好吧。去上面来，站起来，对，好，可以别动，手都背好，好，漂亮，放这边来看看。OK，好，走。
เป็นไงบ้าง
ไปสถานีถัดไปต่อไม่ไหวแล้ว <laughs> คือจะบอกว่า
ไม่มาแล้ว
มันร้อนมาก แล้วที่นั่งเมื่อกี้อะเหมือนจะวิวสวยนะ
เออ
แต่โอ้โห
เออ
ร้อนตูดร้อนมือเนอะ
ไม่ละ โอ้เขายกเตียงออกแล้ว
โอ้โหสตูดิโอเขาช็อกมาก
等一下下啊。
อลัง ดีมากเลยฝั่งนู้นก็ชอบมากนะเธอมันแบบฟินมากเลยอะฝั่งนั้นอะ
อ่า
阿伟老师。
แล้วนี่โอ้ตรงนี้ในรูปที่เราเห็นไง คือเห็นไหมการถ่ายตรงนี้แล้วมันจะเห็นว่ายทางเลยเห็นไหม มันในกล้องมันเห็นว่าเหมือนแสงเข้าเยอะ โอ้ย
นี่เขาเตรียมให้พี่เหรอ
ไม่ใช่ของเมื่อกี้เขาพังแล้ว
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้เขาเจาะให้มันแตก จะบอกทุกคนว่าเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปถ่ายด้านบนค่ะมันอยู่นอกเซตเพราะว่าเขาพาขึ้นเราไปถ่ายก่อนเพราะว่าเหมือนสตูดิโอห้องนี้มันมีการใช้งานเขาก็เลยพาเราขึ้นไปด้านบนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะได้เริ่มถ่ายเซตแรกจริงๆจังๆแล้วก็คือณห้องสตูดิโอนะ
来，
เมื่อกี้รูปพี่จีน่าที่ถ่ายมา ว้า
再看我一下啊！再看我一下。OK，好，停。啊，来方式 OK，好，看美的，再抬点头，再来看没到？好，第一道3、2、1，OK，好，看一下，好，看两边的把3、2、1，OK，好，看一边的，眼睛可以往右边瞟，看一下眼睛往右边瞟，看到这边的，啊，可以，好，可以了，
可以了
看看啊。
น้องเขาทำแบบนั้น
啊，转正面，转回来，脚放正面，哎，再来再多一点，手伸直，伸直，这眼睛看边的，保持发展，好看，OK，好，看一下，好，可以。
你看我这裤儿是不是下来了？
ไม่ไหว สภาพไม่ไหวแล้ว
好，可以，可以选一张给你修一下啊，姑娘。
เดี๋ยวเขาให้เลือกหนึ่งรูปแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแต่งให้ก่อน ของเขาก็ไม่ ถ่ายเสร็จแล้วเสร็จแรกเมื่อกี้คือแบบหมดแรงมากเขาก็ให้ทำนั่นทำนี่ตามสไตล์คนจีนแล้วคือแบบเหมือนพอมาถ่ายรอบนี้มันไม่ได้เหมือนตอนไปถ่ายกับเมดไงคือมันค่อนข้างที่จะเหมือนซับซ้อนกว่าแต่ว่าเมื่อกี้คือแฟลตแล้วก็เหมือนสตูดิโอคืออย่างกับฉันถ่ายแบบโฆษณาอะไรสักอย่างแล้วแบบแกฉันชอบมากแล้วก็เมื่อกี้พอหลังจากที่ถ่ายเสร็จเขาก็ให้เลือกหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวเขาจะไปแต่งให้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็คือแบบเลือกไปแล้วแล้วก็เป็นรูปที่ฉันคิดว่าฉันสวยอะแก
Hello，姑娘，我们去试一下。
เดี๋ยวเรารอรูปที่เขา แต่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นไปถ่ายเซตต่อไปกัน แซ่เด้ช่วงบ่ายค่ะคุณขาเป็นชุดน่ารักน่ารัก แล้วก็มีติดเพชรด้วยชอบมากเป็นชุดที่ทั้งสองเซตเนี้ยที่มาถ่ายร้านเนี้ยเป็นเพราะชุดเซตนี้เลยซึ่งเขาก็เตรียมเก้าอี้ไว้ให้เราด้วยเรามาดูกัน
อืม
เป็นมุมเก้าอี้ตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็นว่ายคานจ้า แล้วก็ลูกโป่งมาแล้ว prop
ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อนี่เหรอ อันนี้คือลูกโป่งของเราเหรอ
ลูกโป่งเรา
เออ
2、1，OK，好，看一下下，看我这来一张，看我这里，再往我这边趴一点，对，好，可以的，可以，别再往前了，别打歪一点，对，眼睛靠这，好，放松，OK，好，这边的，好，可以，没的话，3、2，哎，2、2、1，好，放松，别动，看中间，对，别动，
ชี้ฉีฟังตรงเจียน
哎，好，可以放，
มันจะบังหน้าไหมวะ
对，好，可以，手过手一点，手一点，手过来也是靠这边的，保持靠这，好，放松，OK，好，靠这里边的话，3、2、1，好，放松，别动，看一下，OK，好，可以，美的，别的，保持，放松，别动，胳膊肘往这边靠一下，胳膊肘，1、2、1， OK，好，放松，看一下下。OK，好，可以，美的，再来一张，再来一张，再来一张，别动，看一下，再来一张，看我快点，别动，保持，看别动，放这边动，好，就靠这边的，
เบาๆแบบไม่ต้องกดแรง เราทำท่าแบบจับเบา
否则弯回来点稍微。好，看一下啊，好，放松。OK，美的，保持，放松，别动，看一下下。对，好，看看来，请坐直，坐直，我看看。
ๆด้วยความสูงเลย นั่งตรงๆนั่งตรง
对，又哎，再来一张，再来一张。对，好，手都往前伸，手都往前伸，抱着气球。对，好，可以这样，可以，可以，可以，别动，保持，放松，好，别动。哎，很棒，棒棒的，你这。好，放这边的好，OK，好，漂亮，再来，再来这边的，保持，再来这边的，好，来，笑开心一点的。对，好，开心，开心，哎，好开心，开心怎么说？OK，好，可以侧面头发，哎，这边的，哎，好，可以，脚手
สดใสหน่อยมีความ เอา
ได้ไหม
往后伸，对，好，手过手一点，对，好，可以靠这边的，脚往前，往我这边放，脚丫子，对，好，朝向镜头，3、2、1，啊。
มันยืดออกมา 不满的
啊，
啊，真的吗？
ใช่บอก
拔掉了是吧？
โคตรเสีย
往里面去，
谁呀？
把那个放在边上，
แล้วมันเป็นเกมติด
把那个放边上，还是坐下来。
เอาวาง
下来，这边的保持，别保持手，手点肩，左肩往前手，对，好，看这边肩膀，这个肩膀往前，对，手拉，手看下巴，这样手放松，对，好，可以了，别再靠边了，别呢。好，3、2、1，好，放松，OK，好，别再保持，看，别再来这，再来这，别到这样。再来这边的看，把这边的靠这边的，好，放松，OK，好，可以，免得别的看一下，别的，好，看好，漂亮。
ตอนพ่นเขาให้ลืมตา
ไม่บอกให้อ้าปากไปเลยเหรอ
<laughs> อ้าปากด้วย
แต่เค้กก็หอมมาก
อยากเป็นช่างผมอ่ะ จะได้พ่นใส่ปาก
ทุกคนตีระวังนะทำไมที่ชีเป็นช่างทำผม ชีคือบุคคลอันตราย ไม่ต้องใส่ปากใครใส่ปากกูเลยนะคนเดียว
OK，好，漂亮，别的好，3、2，这边的看一下啊。
เขากำลังโกหกพี่อยู่ว่าพี่สวย
再来一张靠这里边的把子听，OK，好，漂亮，别的把子放在 OK，眼睛往右边看出去的，看右边这边的。
漂亮。
对，把那个气球放低一点，上面手伸直，还漂亮，别的好，看一下好，3、2、1，对好，OK，好，看，呀呀呀呀，再来一张，再来一张，再来一张。对，好，停，别动好，3、2，等一下，别动啊，看一下，哎，不行，再来一张，别动，看一下，靠这里，别对，停好，停，别动好，靠这边动好，3、2、1，啊，漂亮，再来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 ，哎，好，这个动作再来一次，
โหเนี่ยถ้ามีทางให้ทำแบบนั้น
ก็ใช่ไงบอกอยู่
再来一次，别动，保持靠这里，别动好，OK，好，这个好，漂亮，别动，看一下，把这边的，OK，好，保持，别动，再来个，再来一张，别动，好，看一下，好，发生，OK，好，看美的，别动，这样好，靠这，哎，好的，好，看一下，
ให้มาหน่อยดิตี
ได้เหรอ
ได้
再来一张，再来一张，再来一张，再来一张。
ใครกันนะครับ Thank you นะจ๊ะน้อง
他想跟那个背拍。
可以吗？
右手拉着来，可以，右手拉着，
右手。
可以好，这个手机哎好，扶着点好，放心，OK，朝我这边弯，对，行，弯点头，对，上给好，3、2、1，放这边的好，再一张，前面的保持，放这边的好，再来一张，好，离我这边转，对，转向我这边，好，离向，对，好，没到看一下啊。
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าแบบสตูดิโอที่จีนมีการถ่ายอะไรยังไงนะจะบอกว่าคือประทับใจมากๆแล้วก็รูปที่ไปเลือกเมื่อกี้คือแพ็กเกจของเราอ่ะมันเป็น1699เลือกรูปได้แค่9รูปอะค่ะก็เลยแบบเหมือนนั่งเลือกกันอยู่นานมากแต่จะบอกว่าทุกรูปที่เลือกคือปังทุกรูปเลยนะใครอยากดูว่ารูปเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอเขาแต่งแล้วก็ส่งมาให้เดี๋ยวไปดูใน IG เรากันนะคะประมาณนี้เลยนะทุกคนเห็นบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้คือแบบเหนื่อยมากแล้วก็ถ่ายกันจนแบบตั้งแต่เช้าจนถึงแบบประมาณ5 โมงเย็นได้นะคะเหนื่อยสุดๆไปเลยกินพลังมากๆนะคะแล้วก็เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้ค่ะบ๊ายบาย